สวัสดีครับ มื้อนี้พากินข้าวเช้าอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้หนาวหนาวพี่น้องอากาศเป็นแบบว่าฝนคือสิตกนี่ล่ะครึ้มแต่เช้าเลยนะครับ จากเมื่อวานแดดๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ครึ้มนะครับผมปรับตัวบ่ทันนะครับ พี่น้องหลายคนก็สิเป็นไข้พู้นล่ะแต่แบทก็เป็นเสียงแหบๆเด้อมื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะพี่น้องแบทได้ เอิ้นว่าหยังล่ะ นี่นะครับ ซุปเห็ดกระด้างนะครับใส่บักแปบเนาะพี่น้องเคยกินบ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเที่ยแรกนะครับของแบทคือกันนะครับเคยกินเนาะเดี๋ยวเราสิรีวิวเนาะ แนวกินกับเนาะพี่น้องก็มีไข่ด้านนะครับแล้วก็สิมีปลาทูนะครับปลาทูเหลือจากไส้อันนี้แหละพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวใหม่ๆนะพี่น้องนี่ ขาวๆนะครับนุ่มๆเลย ผักกับก็มีกาดขาวนะครับ มาเด้อนะครับพี่น้องเข้ามากินนำกันนะครับ กับบรรยากาศครึ้มๆคือฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิลอง ถ้วยให้เบิ่งเนาะ ถ้าที่เห็นภาพชัดนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ คล้ายๆกับ ซุปเห็ดนะพี่น้องรสชาติคล้ายๆกันนะครับ ใส่ผักชีพร้อมมันสิหอมผักชีแล้วก็ เวลายำลงมันสิเป็นแบบเห็ดกระด้างเนาะพี่น้องกึดกัดๆนะครับ แซ่บอยู่พี่น้อง ไข่ด้านนะครับ มันก็นัวปลาทูเนาะ หอมปลาทูนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงนะพี่น้องเพราะว่า แสบท้อง กินพวกข้าวปุ้นกินตำบักหุ่งหลายนะครับมันแสบท้องพี่น้องก็เลยพักก่อนนะครับพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินลงเลยนะครับ บักแปบนี่เป็นหน่วยจั่งใดน้อ แบบบ่เคยเห็นหน่วยมันเดะพี่น้อง บ่รู้ว่าหน่วยหน้าตาจั่งใดครับ แต่ว่าแซ่บดีอยู่ นี่นะครับ นี่พี่น้อง ปลาทูสมัยนี้ ตัวใหญ่ก็บ่ค่อยแซ่บคือตัวน้อยน้อยสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่แหม ปลาทูซุมเข่งละ10 บาทน่ะแซ่บแซ่บนะครับ มันสินัวนะครับ เดี๋ยวนี้เข่งละ30-40ก็บ่ค่อยนัว นี่พี่น้อง กินง่ายๆนะครับคาบเช้า ข้าวเช้านี่สำคัญสุดเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้เรามีพลังครับ เฮ็ดงานยามมื้อเช้านะครับ แล้วก็ให้ สมองเราเฮ็ดงานดีนะพี่น้อง ข้าวเช้านี่จำเป็น จำเป็นอีหลีนะครับ ต้องกินนะครับ เมื่อคืนอยากหนาวๆนะพี่น้อง อยู่ดีดีอ้าวแหมเมื่อคืน เป็นคือฝนสิตกนะครับ ครึ้มอยู่ครับ แต่ว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่าอาจจะมีฝนนะครับ แล้วก็น่าจะหนาวไปอีกนะครับ ฝนฮำดอกม่วงเพิ่นว่า บ่แม่นพยากรณ์ว่าเด้อ อันนี้ผู้เฒ่าว่านะครับ ฝนฮำดอกบักม่วง ถือว่าแซ่บอยู่พี่น้อง ครั้งแรกเลยนะครับ ที่เคยกินนะครับ ซุปเห็ดกระด้าง ใส่บักแปบ ใส่ปลาทูเด้อพี่น้อง นี่นะครับ